ทางนี้ก็มีงัวมีควายอีก เต็มขึ้นมาต้นเท่าใด เต็มพื้นที่เลย โอ้ หลาย เอาจับมือสิลูก พ่อจะพาไปดูนู่นข้างบนนู่น ทางเทิงแฮงหลาย มันมีตัวนี้ด้วยนี่ เจ้า พู้นน่ะ ควายน้อยก็มีท็อป ควายน้อยออกใหม่ๆ ก็มี โอ้ พู้นน่ะ เต็มเลยพู้นน่ะ พู้นน่ะ คน มา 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 โอ้ ควายดำ งัวดำ พู้นน่ะ เบิ่งงัวน้อยดูน่ะ มันออกใหม่น่ะ มันเฝ้าอยู่พู้นน่ะ ป๊าด เต็มพื้นที่เลยตัวนี้ เฮ้ย มันสิไปยังไง มันจะมาแก้งัวบ่ งัวน้อย งัวน้อย เอ้า โอ้ย มาพาพ่อเฒ่ามาซื้องัวตัวผู้
เจ้
สำบายดีบ่นะ สั่งมาซื้องัวบ่
สำบาย เอางัวมา
เอางัวมาขายบ่
มาตัวหนึ่ง
โอ้ มีจักตัวเดี๋ยวนี้
มีสี่
โอ้ มีสี่ตัว โอ้ มาพ้อนะจัง มีสี่ตัว มาตัวหนึ่งบ่ แก่ใส่รถใดมาน่ะ โอ้ เพิ่นมาเบิ่งไปล่ะ
เพิ่นก็มาถามอยู่ว่าหั่นล่ะ
ตัวแม่ ตัวแม่บ่
แม่
พ่อเฒ่ามาหางัวผู้ไปไว้เซิง เพิ่นซื้อไปตัวหนึ่งแล้ว มันนั่น มันตัวใหญ่ เพิ่นดึงบ่ไหว เพิ่นเลยขาย โอ้ ตัวนี้มันงามเลยนี่ แต่ว่าเราดึงบ่ไหว มันตัวใหญ่ เราเลยสิไปเอาตัวน้อยๆ เอารถออกมาตัวนี้ มา มา ท็อป หลบมาลูก อันนี้แม่ก็ได้ นี่ มาพ้อนะสัง เราเอางัวมาขายตัวหนึ่งว่าซั่น ทีมงานขยะเก่านี่ บ่เห็นเราจักเทื่อ
งัวแม่มาครับ โอ้ ตัวหูยาว
อันมาเบิ่งอันงัวไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ว่าซั่น ว่าอยากได้งัวไทยบัดนี้ ขายออกมาพ่อตาแล้วว่ามันใหญ่โพดแล้วดึงบ่อยู่
ส่งหลายรถเหรอ หลายรถแล้วนะ
ขายแยกจากแม่มันนี่
ไอ้เก็บเบิ่ง ไอ้เบิ่งทางมัน